กราบสวัสดีแฟนคลับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับเฮียบอยซอยเธอ อีกแล้วนะ เกมใหม่นะจ๊ะ อะไรสักอย่าง Raider Jones Raider Jane นะ ก็จากค่าย pg นะครับเกมนี้ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเฮียบอยด้วยนะจ๊ะฮะฮะ นะเกมใหม่มาลองเล่นดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจ่าเอาทุนมาน้อยๆหน่อยลองดูนะครับว่า เกมนี้มันน่าเล่นไหมแล้วก็มันมีฟีเจอร์อะไรบ้างมาแนะนำให้กับคนที่ยังไม่เคยลองเล่นละกันนะครับ แล้วก็ตามเดิมครับเฮียก็เข้ามาเล่นในหน้าเว็บที่เฮียเล่นประจำนะใครที่อยากตามมาเล่นก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ มาดูกันว่าเกมใหม่เกมนี้เนี่ยมันจะเกลือหรือมันมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะพร้อมแล้วลุยกันเลย นะ เป็นไง เออก็มีพวก Y พวกอะไรพวกนี้นะ ตัวจ่ายก็ไม่ได้จ่ายเยอะมากเขาบอกว่า Y เนี่ยมันถ้าเกิดอยู่มันจะ คูณให้เหรอว่ายังไงสักอย่าง อ่าน่าจะคูณให้นะครับแล้วก็มี scatter สามตัวเรียงแบบนี้ปกติทั่วไปไปลุย bet น้อยๆไปแล้วกันนะลองเล่นดู ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออมาถึงก็แตกเลย พูดไม่รู้นะว่าจะเกลือหรือว่าเปิดเทอร์โบหน่อยไม่รู้ว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะแต่ว่าก็ ทุนสองร้อยอ่ะถ้าแม่งจะหมดก็เล่นแม่งให้หมดไปเลยแล้วกันไม่หมดไม่เลิกอะไรอย่างงี้ดีกว่าเออไม่ได้หวังกำไรนะมาดูเฉยๆว่าเกมมันน่าเล่นไหม เออเออนี่ไงพอมี Y ปุ๊บมันจะคูณให้ แล้ว Y แม่งอยู่ค้างให้ด้วยนะเออดีเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่งจะดีแต่มันจ่ายน้อยมากเลยเบ็ดสี่บาทแม่งจ่าย ศูนย์จุดสอง คือน้อยจัดเลยอะ เมื่อไหร่กูจะบวกอะถ้าเล่นอย่างนี้เนี่ย เอา Y มาถึงจะคูณนะ Y มาถึงจะคูณ ไหลลงมาลูก เนี่ยไอ้เหี้ยนี่ขนาดคูณแล้วนะ ศูนย์จุดแปด น่าจะต้องแตกตัวแพงๆไอ้พวกหีบพวกอะไรวะเอ้ย Y ติดกันอย่างนี้สวยดิ สวยดิอ่าโอ้ย Y มาอีกตัวนึงอะเอามันคูณสี่ เออเท่ากับว่าอุ้ย Y สี่ตัว <laughs> คูณห้า เป็นเท่ากับว่าต้องลุ้นให้แม่งมี Y เข้ามาเยอะๆแค่นั้นแหละถึงจะจับโอ้โหเนี่ยตัวแพงเออ เอาเรื่อง ลุ้นแค่ให้แม่งมี Y เข้านะเกมนี้นะโอ้โห big win ไปดิ ร้อยเก้าสิบสี่บาทให้แม่งวิ่งก่อนเดี๋ยวคลิปแม่งสั้น อ่ะลุ้นให้เข้าวายอย่างเดียวนะแล้วก็ ไม่รู้ scatter เป็นยังไงนะแต่รอดูว่าแม่งจะเข้าหรือเปล่า ร้อยเก้าสิบสี่บาทนะดอกนี้นะวายมาสี่ตัวเมื่อกี้แม่งคูณไปด้วยวายหนึ่งตัวจะอ่าอยู่ได้ประมาณสามรอบในการหมุนนะถ้ามันจะแตก อันนี้แม่งไม่แตก ถ้าแม่งแบบอย่างนี้แม่งไม่ combo ด้วยไหลไหลก็ไม่ combo แบบว่าคูณให้ต้องมีวายเท่านั้น แม่งก็ไม่ค่อยดีนะดูแล้วแม่งแตกยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า ตรงข้างหน้าแม่งก็มีแค่สามแถว มีแค่สามตัว นะโนวายอยู่ข้างหลังทะลึ่งที่หาย <laughs> เอ้ยวายอยู่ข้างหลังมันบอกอะไรวาย อ่านี่นี่นะคูณสองได้สี่บาท ไหลมาอีกไหมไม่มีแม่งก็เสียวายไปเลย เออนี่ขนาดแตกตัวแมวนะยังได้สามจุดสองบาท ต้องแตกหีบอะจะแบบได้หน่อย ตัวอักษรนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเฮียศูนย์จุดสี่ <laughs> กูจะรวยมาเอ้ยแต่ได้กำไรอยู่นะตอนนี้เอาทุนมาสองร้อยนะได้กำไรมาร้อยสิบร้อยสิบสองบาทตอนนี้ เออไหลแต่ไม่ combo กูก็งงเหมือนกันไหลแต่ไม่ combo ต้องรอมีวายเดียว scatter จะเข้าให้ไหมมาลุ้นกันนะเกมใหม่ เอาจริงๆนะ เวลามีเกมใหม่อ่ะเข้ามาใหม่ๆเนี่ย เล่นกี่เกมแม่งก็ไม่ดี แม่งเกลือทุกเกมจริงๆนะต้องปล่อยระยะไปหน่อยแป๊บนึงอ่ะเราค่อยเข้าไปเล่น แต่เราแบบว่ามาแนะนำ เอฟ ซี ไง แนะนำว่าเกมมันเล่นยังไงเฮ้ยอ๋อวายอยู่ไกลๆแบบนี้แม่งก็ คูณให้เหมือนกันนะ แต่มันไม่เชื่อม เออเออก็มาแนะนำไงก็แบบเกมใหม่เล่นยังไงมีอะไรบ้างฟีเจอร์ในเกมอะไรแบบนี้นะไม่ได้มาหวังกำไรอะไรนะมาลองเล่นดู นะครับแล้วเดี๋ยวไว้ทิ้งช่วงหน่อยเฮียจะลองกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งว่าแม่งเป็นยังไง แต่จากประสบการณ์ที่เฮียเล่นมาเนี่ยแม่ง เกมใหม่ๆมานี่โดนทุกเกม <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยนะดูเพื่อความบันเทิงนะครับแล้วก็ ใครที่อยากเข้ามาเล่นเว็บที่เฮียเล่นอยู่เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างเลยเว็บนี้ จ่ายจริงถอนไวโอนไวนะแล้วก็ที่สำคัญคือแม่งไม่มีโอ้โห scatter สองตัวแม่งไม่มีฝากขั้นต่ำ มึงจะฝากเท่าไหร่ก็ได้บาทสองบาทแล้วแต่มึงเลย อ่ะเออวายมาแถวนี้สวย ช่องสามแหวนมาไม่มา มันลุ้นยากอะเกมเนี้ยดูแล้วอะมันเหมือนกับมัน เออลุ้นยากอะ เออนี่เป็นไงเต็มข้อ ไปอีกดิ ไปอีกดิ ไอ้วายข้างหลังนี่อยู่ทำหอกไหมก็ไม่รู้นะไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอามาเพิ่มตัวคูณนะเป็นคูณสามนะมีวายสองตัวมาก็คูณไปคูณสอง จากเดิมมีคูณหนึ่งก็เป็นคูณสาม กำไรอยู่นะตอนนี้กำไรอยู่นะ เล่นยังไงก็ไม่หมดดูดิไง วันนี้เล่นให้หมดเลยกันนะ ดู กดจนกว่าจะหมดอ่ะดูดิ โอ้วายอยู่ไกลๆ เปิดเทอร์โบนะเพื่อความรวดเร็วนะนี่ก็ bet ไม้ละแปดบาทไปนะ ได้กำไรมาก็ต้องเพิ่ม bet โอเคโอเคสี่สิบบาทดอกนี้ เต็มกระดานยังได้แค่สิบบาทดูดิ แม่งทั้งแถวเลยนะเมื่อกี้ โอ้มันจ่ายน้อยไปหน่อยนะรู้สึกเฮียรู้สึกว่าเกมมันจ่ายน้อยไปนิดนึงสำหรับแบบว่าเวลาแตก เนี่ยคูณสองแล้วแม่งได้แค่สองจุดสี่บาทเนี่ย แม่งแบบน้อยไปนิดนึง แม่งน้อยไปนิดนึง โอ้ เออตัวแพงนะเนี่ยสิบสองบาท อ่ะสองจุดสี่บาท ได้อีกไหมแมวไม่มาแมวไม่ ค่อยๆดูกันไปนะตอนนี้ก็ยังไม่ขาดทุนนะพูดถึงเล่นมาก็ยังไม่ขาดทุน แต่มันจ่ายน้อยไปนิดนึงเออวายสองตัวสวย มาอีกลูกเออคิวต่อไป หกบาท scatter มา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  scatter โอ้ยยังไม่มา เออเล่นมาไม่ไม่ต้องไม่ได้ลุ้น scatter เลยเนี่ยเอาจริงนะดูไม่เข้าไม่เข้ายากซื้อก็ไม่ได้ อ่าเจมหกบาทคูณสอง หมดแล้ว อยู่สักไกลเลยวายเนี่ยต้องลุ้นให้แม่งอยู่แถวหน้าๆนะถึงจะมีโอกาสแบบจ้าบๆหน่อยเนี่ยโอเคอยู่แถวสองแถวสองก็ยังไม่อุ่นใจนะ แม่งต้องแถวแถวแรกอะถ้ามาแถวแรกนี่จ้าบเลย แต่แม่งต้องมีวายแบบสองตัวอะไรเงี้ยมันถึงจะแบบ เกิดหน่อยอะสองตัวสามตัวคูณเยอะๆหน่อยเนี่ยโอเค มาตัวเดียวยังไม่ค่อยเป็นผลนะเพราะมันจ่ายน้อยนะครับ รู้สึกเกมมันจ่ายน้อยไปนิดนึง อันนี้ก็เรียบร้อยฮะโอ้ยมาสามตัวเนี่ยจ้าบคูณสี่ ไปอีกดิลูกเออคูณคูณสี่อยู่นะวายมาอีกตัวหนึ่งไหมมีวายมาอีกตัวหนึ่งไหม วายแม่งอยู่ข้างหลังอีกตัวนึงโอ้โห scatter มาอีกสองตัวมาทำไม เออดอกนี้แตกไปสองร้อยหกสิบสี่บาทนะ bet มาแล้วสิบสองบาทนะ เฮียเพิ่ม bet เฮียก็ลืมบอกนะเมื่อกี้ <laughs> กำไรก็เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย ต่อไหมต่อเลยแล้วกันเล่นไม่ให้หมดมายี่สิบ จัดไป ตอนนี้บวกแล้วนะบวกมาสองร้อยนะ บวกมาสองร้อยนะ วายสองตัวยังไง คูณสามไปดอกนี้สี่สิบห้าบาทไหลไหมไม่ไหลนะดอกเดียวนะ เล่นไม้ยี่นี่ไม่ได้โหดนะอยากให้แม่งหมดนี่เป็นไง แม่งไม่หมดเฮ้ยไปว่าเขานะมันแตกน้อยๆมันก็แตกเรื่อยๆอยู่นะ คือเกมนี้เอาจริง ลุ้นแค่ให้วายมาเยอะๆ ถ้าวายมาเยอะเนี่ยแม่งยังไงก็บวกแน่นอน ไม่มีเกลือ แต่ scatter แม่งไม่เข้าเลย สามสิบบาทแทงยี่สิบนะเนี่ย scatter ไม่เข้าจริงๆไม่เข้าเลย อ่ะไป scatter ยังไง ไม่มี มันก็ เรื่อยๆไอ้เหี้ยไม่รู้จะพูดอะไรละเดี๋ยว bet แม่งไว้เรื่อยแล้วกันไม่รู้ว่าแม่งจะบวกหรือว่าแม่ง จะยังไง เอาให้หมดอ่ะเอาให้หมด เออวายสองตัวเป็นไงวัยรุ่นเก้าสิบบาทดอกนี้ ไปอีกลูกอีกสี่สิบสองบาท ไหลไปอีกไหมโอ้ยได้ไปอีกสามสิบสามบาทครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะดอกนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดก็ไม่หมดนะสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะกำไรนะ กลับมากำไรกูจะเล่นยังไงให้มันหมดโอ้โหเบื่อจริงๆเลยมืออาชีพอ่ะ มืออาชีพเนี่ย เดี๋ยวดูไม่ตั้งใจเล่นเดี๋ยวไม่ตั้งใจเล่นละ กดแม่งไปเรื่อย ให้แม่งหมด ชอบจริงๆเวลาเฮียเล่นหมดตัวเนี่ย ไม่เป็นไรคูณสองร้อยคูณหมดได้ เอามันเอามันเนี่ยแม่งคูณเอ้ยโอ้ ไม่หมดจริงๆเอาไม่ลงเอาไม่ลง <laughs> วายไปอีก ยังได้อีกนิดนึง หมดแล้วล่ะน่าจะหมดอ่าร้อยสิบสองบาทดูดิ เออมาพอกูบอกไม่ตั้งใจเล่นเนี่ยมึงก็มาจังเลยนะ หายหมด ไม่หมดไม่เลิก โอ้อะไรวะ เวลากูตั้งใจเล่นเนี่ยมึงไม่เคยมาเลยนะวาย พอกูไม่ตั้งใจเล่นมาจากขยันจริงๆสองร้อยสิบบาทนะนิดนึงอ่ะ ไม่ขาดทุน กดแม่งไปไป เกลือ อ่ะเอาดิไอ้เหี้ยกี่รอบอ่ะ มึงจะเอากูให้หมดเลยใช่ไหม ไม่ต้องแตกให้กูกันแล้ว ไอ้เหี้ย หมด ไอ้สัตว์เอาให้หมดเอาให้หมด อ่าสี่บาท เออ หมด ไอ้เหี้ยยังจะแตกให้กูอีก เอากดได้อีกทีนึง โอเค ยังจะแตกอีก ในสองบาท โอเค หมดนะ เรียบร้อย ก็มาเล่นให้ดูนะสำหรับเกมใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเฮียบอยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปแบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดมีเกมใหม่ๆ หรือว่ามีคอนเทนต์อะไรดีๆ แนะนำมาได้เลย อย่าลืม แฟนเพจเฮียบอยซอยถี่ใน Facebook ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเฮียทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ใครที่อยากตามเฮียมาเล่นก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะจ๊ะ ไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย